สวัสดี นักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้ง กับตอนที่สาม เรื่อง ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตนะครับ เราจะเริ่มมีทฤษฎีทฤษฎีบทในการหาลิมิตนะครับ จากคลิปตอนที่แล้วที่เป็นตอนที่สอง คุณครูก็ได้สอนนักเรียนในเรื่องของการใช้โปรแกรม GeoGebra ในการเขียนกราฟของลำดับ เพื่อพิจารณาว่ากราฟนั้น ลำดับนั้นเป็นลำดับลู่เข้าหรือว่าเป็นลำดับลู่ออกนะครับ อ่ะ จากกราฟ แปด ข้อที่ผ่านมา อันนี้เป็นกราฟที่คุณครูลองเขียนไปแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย an เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n กราฟหน้าตาเป็นอย่างนี้ แสดงว่าตัวนี้ เป็น ลำดับลู่เข้านะครับ แล้วก็ลิมิต an นั้นเท่ากับศูนย์นะครับ ข้อที่สอง ลักษณะกราฟเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้เรื่อยๆ แสดงว่า ตัวนี้ ก็จะเป็น ลู่ ออกนะครับ ข้อที่สาม เศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังลบหนึ่งตัวนี้เนี่ย ให้เราจัดรูปใหม่ได้เป็นหนึ่งส่วน n ยกกำลังหนึ่งนะ นะครับ n กำลังหนึ่งกราฟลักษณะที่ได้เนี่ยจะขึ้นมาอย่างนี้เรื่อยๆ ก็แสดงว่า เป็นลำดับลู่ออก ข้อที่สี่เศษหนึ่งส่วนสามยกกำลัง n เราสามารถจัดใหม่ได้เป็นหนึ่ง หนึ่งส่วน n ยกกำลังสามอย่างนี้นะครับ เมื่อเขียนกราฟมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าแนวโน้มมันลงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะก็แสดงว่าเป็น ลำดับลู่เข้า และก็ลิมิตของมันนั้น เข้าสู่ศูนย์ใช่ไหมครับ ลิมิต an เอ้ยเท่ากับศูนย์นะ นะครับ จากสี่ข้อนี้เราก็จะเห็นว่ามีลำดับที่ลู่ออกอยู่สองข้อ มีลำดับลู่เข้าอยู่สองข้อ และลู่เข้านั้นลู่เข้าสู่ศูนย์ นะฮะ เรามีข้อสังเกตว่าถ้ามันเป็นลำดับลู่เข้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้หนึ่งส่วน n ยกกำลังสอง หนึ่งส่วน n ยกกำลังสามซึ่งหนึ่งส่วน n ยกกำลังสาม ตอนนี้เนี่ยอ่ะหนึ่งส่วน n กำลังสามนะ ข้อต่อไปก็คือว่าข้อที่สาม อ่าเป็นลำดับโอ้โทษทีผิดอันนี้ว่าสลับสลับ โทษทีสลับที่การ อันบนเนี่ย เป็นลำดับลู่ออกนะใหม่นะครับหนึ่งส่วน n ยกกำลังสอง กับหนึ่งส่วน n ยกกำลังสามแต่ลำดับลู่ออกนั้นเป็น n เฉยๆ กับ n กำลังสาม นะครับถ้าเราพิจารณาตรงนี้ ก็ต้องการให้เราดูตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะ n ตัวเนี้ยนะเราดู n n ตรงนี้กำลังหนึ่ง n ตัวเนี้ยกำลังสาม แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นเศษหนึ่งนะครับเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลังสามแล้วถามว่าแล้วถ้าเลขชี้กำลังติดลบล่ะเช่น n กำลังลบหนึ่งเราก็ต้องจัดรูปใหม่ครับเป็นหนึ่งส่วน n นะมันก็จะเข้าลักษณะของกลุ่มนี้สมมตินะ กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เป็นอย่างเงี้ยกลุ่มที่เป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นลำดับที่ลู่เข้าสู่ศูนย์แต่ถ้าเป็นแบบตัวบนเนี่ยมันจะเป็นลำดับลู่ออก นะครับ นัก คณิตศาสตร์ ได้ทำการพิสูจน์เรียบร้อย นะครับ มาสร้างเป็นทฤษฎีบทที่หนึ่ง เขาบอกว่า ถ้า r ตรงนี้เป็นจำนวนจริงบวก r ในที่นี้ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ r เนี่ยเป็นเลขชี้กำลัง ทำหน้าที่เป็น เลขชี้กำลัง ของ n นะมี n เป็นฐาน เราก็จะได้ว่าตรงนี้ผิดนะ a ตัวนี้ไม่มีอ่า เราก็จะได้ว่าไอ้หนึ่งส่วน n กำลัง r เนี่ยลิมิตหนึ่งส่วน n กำลัง r เท่ากับศูนย์ จำให้ดีนะครับ เป็นทฤษฎีปฐมบท ของเรื่องลิมิตแล้ว และลิมิต n กำลัง r เนี่ยจะหาค่าไม่ได้อย่าลืมนะ r ต้องเป็นจำนวน บวกนะครับ ต่อไปอีกชุดหนึ่ง ที่หามาเรียบร้อยก็คือเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เนี่ย ตรงนี้เป็นลำดับลู่เข้านะ ลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infinity เนี่ยเท่ากับศูนย์ตรงนี้เป็นสองกำลัง n กราฟไปอย่างนี้แสดงว่าเป็น ลู่ออกอันนี้กว้างขึ้นเรื่อยๆก็เป็น ลู่ออกอันนี้ลงมาอย่างนี้แสดงว่าลิมิตเป็น ลู่เข้าแล้วก็สู่ศูนย์ ลำดับลู่ออกเป็นยังไงลำดับลู่ออกเป็นสองยกกำลัง n กับอะไรนะ ลบห้าส่วนสี่ยกกำลัง n กับอีกชุดหนึ่งที่เป็นลำดับลู่เข้าและลู่เข้าสู่ศูนย์ด้วย ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n กับ หนึ่งส่วนสามยกกำลัง n เนี่ยถ้าเราจัดใหม่มันก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลัง n เพราะฉะนั้น ถ้าเราสังเกตนะครับ ข้อแรกตะกี้เนี่ย สามเนี่ย ตัวเลขอะจำนวนอะไปเป็นเลขชี้กำลัง แต่ข้อนี้ n เนี่ย ไปเป็นเลขชี้กำลัง ถ้าเราดูว่าลำดับลู่ออกนั้นเราก็ดูที่ฐาน ฐานของมันนั้นถ้าเป็นสองเนี่ยมันมากกว่าหนึ่ง อันนี้ น้อยกว่าหนึ่งเนาะแต่ถ้าเราไปดู absolute ของมันนั้น absolute คือค่าสมบูรณ์นะ มันมากกว่าหนึ่ง การที่มากกว่าหนึ่งและยกกำลังเนี่ยมันจะกลายเป็น จำนวนมันจะเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้หนึ่งส่วนสองกำลัง n เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่ง ฐานตัวนี้มันน้อยกว่าหนึ่งนะครับจะเป็นลำดับลู่เข้า มาสร้างเป็นทฤษฎีบท ทฤษฎีบทที่สอง บอกว่าอะไร เขาบอกว่าถ้า r เป็นจำนวนจริง ถ้า absolute ของ r น้อยกว่าหนึ่งแปลว่าเนี่ย ถ้าค่า r ก็คือฐานของมันนั้นอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยอยู่อยู่โซนเนี้ย นะครับ ลิมิตเนี่ยจะเท่ากับศูนย์ แต่ถ้า absolute ของ r เนี่ยมากกว่าหนึ่งแปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าเกิดมันมากกว่าหนึ่งหรือไม่ก็น้อยกว่าลบหนึ่งเนี่ย ฐานของมันฐานเนี่ยฐานที่เป็น r นี่นะ นี่นะ มันจะเป็นลำดับลิมิตของมหาค่าไม่ได้ นี่คือเป็นสองทฤษฎี นะครับ อ่ะสรุปอีกทีนะ มีอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ ดูที่หนึ่งส่วน n กำลัง r กับ n กำลัง r แบบที่สองก็คือ อืม r กำลัง n กับกับอะไรนะ r กำลัง n r กำลัง n เนี่ยดูยังไงดูที่ absolute r ถ้า absolute r น้อยกว่าหนึ่ง แปลว่าลู่เข้าใช่ไหมครับลู่เข้าสู่ศูนย์ถ้า absolute r เนี่ยมากกว่าหนึ่งก็แปลว่ามันลู่ออกหนึ่งส่วน n กำลัง r ลู่เข้าสู่ศูนย์ n กำลัง r ลู่อะไรลู่ออกเพราะฉะนั้นข้อนี้ลิมิตหนึ่งส่วน n กำลังสามเมื่อ n เข้าสู่ infinity เท่ากับศูนย์นะครับเป็นประเภทที่หนึ่ง ข้อที่สองลิมิตคือย่อนิดนึงนะเป็นลิมิต an ฐานของมันฐานตัวเนี้ยฐาน มากกว่าหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น มันลิมิตของมันจะเป็นไงหาค่าไม่ได้ ตรงนี้ข้อที่สาม an n อ่ะกำลังติดลบจัดรูปก่อนหนึ่งส่วน n กำลังสาม หนึ่งส่วน n กำลังสามก็ประเภทที่หนึ่งนะครับทบหนึ่งนะทฤษฎีที่หนึ่ง ลิมิตของมันเท่ากับอะไร ลิมิตเท่ากับศูนย์ ตรงนี้เจออีกแล้วกำลังติดลบต้องจัดรูปก่อน n กำลังสาม เป็นทฤษฎีบทที่หนึ่งที่มันบอกว่าเป็นลำดับลู่ ออก ถ้าเป็นลิมิตก็หาค่าไม่ได้เนาะอันนี้หนึ่งส่วน n กำลังสี่จัดใหม่ก็เป็นหนึ่งส่วน n ยกกำลังสี่ ก็แสดงว่าลิมิต เท่ากับอะไร ศูนย์อ๋อโทษทีเนาะเขียนอย่างนี้ไม่ค่อยถูกเขียนเขียนเขียนใหม่เขียนใหม่ เขียนเป็น ลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infinity เท่ากับศูนย์ อันนี้เป็นพวก n เป็นเลขชี้กำลังให้ดูที่ฐานฐาน absolute ของฐานเนี่ย น้อยกว่าหนึ่งแสดงว่า ลิมิต an ตรงนี้ต้องเท่ากับศูนย์ ตรงนี้เป็นอย่างไรอ้าวทำไมมีสามยกกำลัง n บวกหนึ่งด้วยล่ะ ก็แยกออกมาอย่างนี้ พอเราเจอตัวนี้ปุ๊บสามกำลัง n ฐานของมันอะฐานอะมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ลู่ออก ข้อที่แปดนะครับจัดรูปใหม่ก็เป็นสองส่วนสามยกกำลัง n ก็ฐานของมันตัวเนี้ย น้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้น ลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infinity ก็เท่ากับ ศูนย์ ข้อที่เก้ากำลังติดลบทั้งคู่เลยจัดใหม่เป็นห้ากำลัง n ส่วนด้วยสองกำลัง n ก็จะได้ห้าส่วนสองยกกำลัง n พอห้าส่วนสองปุ๊บฐานของมันตรงเนี้ย มากกว่าหนึ่งใช่ไหม absolute ของฐานนี่มากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยเพราะฉะนั้นลู่ออก ตรงนี้อ๋อลบหนึ่งกำลัง n ก็กลายเป็นลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งอันนี้ไม่เข้านะ ไม่ไม่ไม่เข้าเกณฑ์ทฤษฎีนะเพราะว่าทฤษฎีเนี่ยมันไม่มีตัวไหนบอกหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ทำเหมือนเดิมนะจะกลายเป็นอย่างนี้ลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งไปอย่างนี้เรื่อยๆลู่เข้าสองค่าแสดงว่าลู่ออกเอาใหม่นะเข้าใกล้สองค่า แสดงว่ามันลู่ออกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัด สองจุดสอง นะครับมีอยู่สิบข้อ ลองทำดู นะครับ บอกพิจารณาลิมิตต่อไปนี้ว่า ลู่เข้าหรือลู่ออกพร้อมทั้งหาลิมิตและก็ให้ระบุว่าสอดคล้องกับทฤษฎีใดทฤษฎีตรงนี้มีสองทฤษฎีนะ มีทฤษฎีที่หนึ่งกับทฤษฎีที่สอง นะครับเสร็จแล้วส่งครูด้วยนะ